วันละ10แผงเอาไปฝากตามร้านต่างๆ10ร้านเองนะแถวบ้านนะก็ได้กำไรวันละ600แล้ว
อือฮึ ใช่
เอาอันนี้ ตาดาโหดูสิน่ากินมากแล้วกำลังฮิตมากเลยนะคะนี่มัมกันเลยค่ะตึง น่ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆมากเลย
อือฮึ เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำไก่สวรรค์พวงค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่กำลังฮิตแล้วก็ขายดีมากๆใน TikTok นะคะไม่ว่าเพื่อนๆจะทำขายเองทำรับประทานเองหรือจะทำแบบเป็นขายส่งนะคะเป็นแผงแบบนี้ให้คนมารับไปขายตามร้านขายของชำต่างๆก็กำไรดีมากๆเลยละค่ะ
วัตถุดิบหลักๆเลยนะครับอกไก่เลาะหนังครับน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีน้ำมันหอยลูกผักชีผงกระเทียมพริกไทยป่นซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวเกลือ ส่วนตัวนี้เป็น option เสริมนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผงชูรสครับทีนี้เราไปลงมือทำกันได้เลยครับเรามาคั่วลูกผักชีกันก่อนเลยนะครับ ใช้ไฟกลางในการคั่วนะครับ พอลูกผักชีของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็นำไปพักไว้ก่อนครับพักให้เย็นตัวลงเลยนะครับหลังจากที่เราพักเย็นตัวลงเสร็จแล้วเราก็จะนำลูกผักชีตัวนี้ไปโขลกครับโขลกแค่พอหยาบๆพอนะครับเรามาทำน้ำหมักกันเลยครับให้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปในกระทะได้เลยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีนะครับน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวเกลือครับแล้วก็ผงชูรสครับตามด้วยน้ำสะอาดนิดหน่อยครับ เดี๋ยวสำหรับอัตราส่วนเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับเสร็จแล้วให้เราใช้ไฟกลางไปทางอ่อนในการทำน้ำหมักครับแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆได้เลยนะครับจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะละลายเข้ากันดีนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ตั้งไฟให้มันเดือดอีกสักครู่หนึ่งครับ เอาแค่เดือดประมาณนี้พอนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ และเราก็พักไว้ให้เย็นตัวลงได้เลยนะครับ เรามาหั่นไก่รอได้เลยนะครับอันนี้คืออกไก่นะครับที่เราเตรียมไว้วิธีการนะครับผ่าครึ่งตรงนี้ก่อนครับให้แยกออกเป็นชิ้นๆอย่างนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเฉือนเอานะครับเฉือนให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ ให้เฉือนออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับบางๆประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้พอนะครับ พอเราหั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปแค่เรานำน้ำหมักที่เราทำไว้เมื่อกี้ครับเอามาเทใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ ลูกผักชีที่เราคั่วไว้ตอนแรกนะครับแล้วก็นำไปโขลกให้หยาบๆพอนะครับเอามาเทใส่ได้เลยครับ ตามด้วยผงกระเทียมครับ แล้วก็พริกไทยครับ รสชาติถ้าเกิดเพื่อนๆชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มอัตราส่วนได้นะครับพวกของเราจะทำออกมาเป็นแบบรสชาติกลางๆนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าเข้ากันให้ทั่วได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าจนทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะนำเอ็มแรปนะครับมาแรปปิดปากไว้และก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นเป็นระยะเวลาประมาณ1คืนครับ พอเราหมักไก่จนครบตามเวลาที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาตากไก่กันเลยครับให้เราเตรียมถาดมานะครับแล้วก็นำไก่ที่เราหมักไว้มาวางตากได้เลยนะครับเวลาตากพยายามคลี่ๆออกหน่อยนะครับ
ก่อนที่เราจะนำไก่มาตากนะคะ เราจะเติมน้ำมันพืชลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกให้ทั่วก่อนที่จะนำไก่มาตาก เพื่อที่ว่าตัวไก่จะได้ไม่แห้งนะคะ เนื้อไก่จะได้ชุ่มชื่น รวมถึงตัวไก่จะได้ไม่ติดกับตะแกรงด้วยค่ะ ตรงจุดนี้เชฟแว่นลืมบอกไปต้องขออภัยด้วยนะคะ
Okay.
หลังจากที่เราตากไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำไก่ตัวนี้ไปผึ่งไว้ให้แห้งได้เลยนะครับ และนี่ก็คือไก่ที่เราตากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากที่เราตากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับให้เรานำไก่ที่เราตากเสร็จเรียบร้อยครับมาใส่กระมังได้เลยครับ หลังจากที่เรานำไก่ใส่กระมังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปให้เรานำน้ำมันพืชมาเทใส่ไก่ได้เลยครับเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ ที่เราต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะจะทำให้ตัวไก่ของเราดูแวววาวน่ารับประทานและก็จะทำให้ไก่ของเรานุ่มขึ้นมากด้วยครับ กดไก่ให้จมลงในน้ำมันเลยนะครับจะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะหมักไก่กับน้ำมันอีกประมาณ1ชั่วโมงครับพอเสร็จแล้วเราก็จะนำไก่ที่เราหมักกับน้ำมันไปผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันอีกนิดนึงครับแล้วค่อยนำไปทอดครับ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือไก่สวรรค์ที่เรานำไปแช่น้ำมันแล้วก็นำขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการทอดนะครับให้เพื่อนๆตั้งน้ำมันด้วยไฟกลางจนร้อนนะครับเสร็จแล้วก็นำไก่สวรรค์ของเราลงไปทอดได้เลย ให้เราทอดสีประมาณนี้พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวไก่ของเราจะขึ้นมาสุกต่อข้างบนนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปพักไว้บนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับและเราก็ทอดไก่สวรรค์ส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทอดไก่สวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็รอให้เย็นตัวลงก่อนนะครับแล้วเราค่อยบรรจุใส่หีบห่อครับเย็นตัวลงเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาแพ็คใส่ถุงอย่างนี้นะครับซึ่งถุงนี้จะเป็นถุงแก้วขนาด 4x6 นะครับเป็นถุงแก้วนะครับไม่ใช่ถุงแก้วจีบนะเราจะใส่ถุงละ30 กรัมครับให้เรานำตาชั่งมาครับเปิดเครื่องแล้วก็เซตศูนย์นะครับทีนี้เราก็นำไก่สวรรค์ของเรามาจัดเรียงใส่ถุงแก้วได้เลยครับ อันนี้25 กรัมแล้วเราก็จัดไปให้ได้30 กรัมครับประมาณนี้นะครับ30-31 กรัมนะครับ และเราก็จัดเรียงไปเรื่อยๆจนกว่าไก่สวรรค์ของเราจะหมดเลยนะครับและเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาซีลไก่สวรรค์กันนะครับให้เพื่อนๆหาเครื่องซีลมานะครับเครื่องซีลตัวนี้นะครับขนาด200มิลลิเมตรนะครับหรือ20 เซนครับทีนี้เราก็จะมาซีลกันนะครับวิธีการซีลก็ให้เราวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปครับรอจนกว่าไฟตรงนี้มันจะตัดนะครับพอตัดเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาดูครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันยังไม่ได้ก็ ซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ แต่ประมาณนี้นะครับก็คือถุงตรงนี้คือจะซีลปิดสนิทเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ซีลไก่สวรรค์ของเราไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะติดกระดาษกันเลยครับอันนี้จะเป็นกระดาษแข็งธรรมดานะครับซึ่งไม่หนามากนะทีนี้เราก็จะมาจัดวางนะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็เย็บติดลงไปก่อนได้เลยนะครับ แล้วเราก็วางชั้นต่อไปได้เลยนะครับเพื่อนๆจะทำเป็นแถวเดียวก่อนก็ได้นะครับ เราก็จะได้หน้าตาไก่สวรรค์ของเรามาเป็นแผงอย่างนี้เลยนะครับส่วนด้านบนนี้ก็ให้เพื่อนๆเหลือพื้นที่ไว้ใส่เป็นยี่ห้อของเราแล้วก็เจาะรูพร้อมกับนำไปแขวนพร้อมขายได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราแพ็คไก่สวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไก่สวรรค์พวงของเราครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
กลิ่นหอมมากๆค่ะ ตอนนี้ตากล้องอยากกินแล้วนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของต้นทุนกันก่อนดีกว่าค่ะ
ต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่221บาท83สตางค์ครับ
ทำได้ทั้งหมดกี่ห่อคะ
ทำได้ทั้งหมด43ห่อนะครับตกต้นทุนห่อละ5บาท15สตางค์ครับ
โอ้5 บาทเองเหรอ
ใช่
แล้วคือเขาเอาไปขายกันเนี่ยห่อละ20 บาทนะคะ
อือฮึ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าที่เชฟแว่นใส่เนี่ยใส่ให้เยอะกว่าที่เขาขายกันทั่วไปอีกนะ นี่นะคะจะเห็นว่าเชฟแว่นใส่เยอะมากเลย รวมถึงโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะสไลด์ให้มันบางกว่านี้อีกนะ อันนี้จะไม่ค่อยบางเท่าไหร่นะ ใครอยากประหยัดต้นทุนก็สามารถที่จะสไลด์ให้บางกว่านี้ก็ได้นะ คือถ้าเกิดว่ามันบางๆเนี่ยมันก็จะเห็นแบบเป็นชิ้นใสๆเลยใช่ไหม แต่อันนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะว่ามันไม่ได้ใสขนาดนั้นเนี่ยขนาดว่าเราไม่ได้หั่นบางนะ เรายังทำได้แบบตั้ง 40 กว่าห่อนะคะทำให้ห่อหนึ่งต้นทุนอยู่ที่ 5 บาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไปขายนะคะห่อละ 20 บาทเนี่ยเราจะขายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
800กว่าบาทครับ
ก็เท่ากับว่าจะได้กำไรประมาณสัก 500 กว่าบาท
ใช่ๆตีเผื่อไป500กว่าบาทเพราะว่าเราจะต้องคิดค่าถุงค่ากระดาษค่าเชือกด้วยนะครับ
อ๋อ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อน เราเน้นย้ำเสมอนะคะว่าเราเป็นรายการสอนทำอาหาร เพราะฉะนั้นเราคิดแค่ต้นทุนในการทำอาหารนะ ในส่วนของต้นทุนแพคเกจจิ้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปบวกเองได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้แพงนะคะ
ก็กระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ5บาทนะครับเรามาตัดไซส์ขนาดนี้ได้เลยนะได้อยู่ที่10แผ่นครับ
โอ้ คือแผ่นหนึ่งไม่ถึงบาทเลยนะคะถูกมากสำหรับถุงที่เรานำมาใช้นะคะ
<laughs> ก็จะเป็นถุงแก้วไซส์4x6นะครับเน้นย้ำนะครับว่าเป็นถุงแก้วไม่ใช่ถุงแก้วจีบนะครับ ที่เราใช้ถุงแก้วเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เวลาที่เราซีลไก่นะครับซีลได้สนิทมากขึ้นแล้วก็จะดูใสน่ารับประทานด้วยครับเนี่ย พออยู่ในแผงเนี่ยดูใสๆเห็นตัวไก่ได้ชัดได้เลยครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นถุงแกงธรรมดาเอามาซีลเนี่ยหนึ่งก็คือเวลาเราซีลมันจะละลายง่ายเนาะ
ใช่ครับ
สองก็คือว่าตัวถุงแกงธรรมดามันจะยับง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็จะทำให้ดูไม่สวยเวลาที่แบบเอาไปห้อยขายแบบเขาก็จะดูเหมือนแบบเอ้ยเหมือนของเก่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นใช้ถุงแบบนี้ดีกว่าค่ะ ตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสที่ฮิตมากๆเลยก็คือเขาจะทำส่งนะเหมือนกับใครที่ไม่มีอาชีพเนาะเราทำส่งให้เขามารับไปแล้วก็ไปวิ่งฝากขายตามพวกร้านขายของชำต่างๆอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าอย่างแบบเซตหนึ่งเนี่ยนะ
อือฮึ อันนี้5ห่อเซ็ตน้อยนะครับ5ห่อ
ต้นทุนไม่เกิน 30 บาทต่อแผงแต่แผงเนี้ยขายได้100
อ่าฮะใช่
บาท
ใช่
คุณจะได้กำไรประมาณ60 บาท
อือฮึ
60 บาทกว่าๆนะถ้าเกิดว่าหักแบบค่าอื่นๆไปเนาะตีว่า60 บาทละกัน
ใช่ครับ
คุณขายแค่ วันละ10แผงเอาไปฝากตามร้านต่างๆ10ล้านเองนะแถวบ้านนะก็ได้กำไรวันละ600แล้ว
อือฮึ ใช่
ซึ่งเอาจริงๆนะมันไม่ได้แค่10ล้านหรอกถ้าคุณขยันคุณไปฝาก20ล้าน30ล้านเนาะหลายๆคนอาจจะถามว่าต้นทุนเนี้ยยังไม่รวมน้ำมันเหรอเราก็ต้องบอกตามตรงว่าเรายังไม่ได้รวม
สำหรับน้ำมันนะครับ1ลิตรนะเราใช้1ลิตรนี้เลยนะแต่ว่าเราทอดเสร็จแล้วอะทั้งหมดเลยเราใช้ไปแค่นี้
<laughs> อันนี้คือเราลองเทกลับลงมาให้ดูนะคะว่า
ใช่ครับ
จากไก่2กิโลเนี่ยน้ำมันเนี่ยแทบไม่ได้พร่องเลย
อือฮึเนี่ยใช้แค่นี้เอง
คือ แล้วสีก็คือไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเหมือนที่คุณเห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือสีน้ำมันที่เราใช้ทอดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าสูตรเนี้ยเราไม่ได้เน้นให้ใส่ซอสเยอะน้ำมันมันเลยไม่เสียง่ายมันก็จะประหยัดน้ำมันดังนั้นเราอ่ะไม่ได้คิดต้นทุนน้ำมันให้นะเพราะว่ามันน้อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบใช้ทอดซ้ำได้หลายครั้งเลยมันก็จะยิ่งประหยัดต้นทุนมากขึ้นนะคะโอเคเรื่องของต้นทุนขอให้อย่าดราม่ากันนะเพราะว่าแต่ละช่วงเวลาแต่ละจังหวัดมันมีต้นทุนไม่เท่ากันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำขายก็รบกวนให้คำนวณต้นทุนใหม่ด้วยทุกครั้งนะคะโอเคทีนี้มาถึงขั้นตอนที่ตากล้องรอคอยแล้วค่ะนั่นก็คือการชิมค่ะโอเคค่ะมาชิมกันเลยค่ะ
หยิบได้เลยจ้า
เอาอันนี้ เวลาไปห้อยที่ร้านนะคะก็ประมาณนี้เลยตาดาโหดูสิน่ากินมากแล้วกำลังฮิตมากเลยนะคะมัมกันเลยค่ะตึ้ง หวานหวานเค็มๆแบบเนี้ย น่ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆมากเลยแล้วมันหอมลูกผักชีนะคะเชฟ
อือฮึ ใช่ครับ
ชอบมากเลย
หวานหวานเค็มๆปลาแรมปลาแรมหน่อยๆนะกำลังดีเลยแบบนี้ถูกใจเด็กๆแน่นอนครับอย่าว่าแต่เด็กๆเลยนะผู้สูงอายุก็ทานได้นะข้าวต้มถุงนึงนะไก่นี้อีกนะอือหือนี่เลย
ก็คือแบบประหยัดมากนะ20 บาทอ่ะคืออันนี้เราต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราเคยขายแบบพวกข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดอะไรพวกนี้นะคะหมูฝอยหมูหวานต่างๆเนี่ยเราเคยทำขายแบบเป็นอาชีพหลักของเราเป็น10 ปีเลยนะแต่ว่าตอนนี้คือเชฟก็หันมาแบบทำเรื่องออนไลน์เต็มตัวแล้วนะคะดังนั้นเราก็เลยเอาสูตรเนี่ยมาแจกฟรีนะคะให้เพื่อนๆเอาไปทำอาชีพด้วยกันซึ่งบอกเลยนะว่าสูตรเนี้ยขายดีมากๆนะตอนที่เราทำขายอ่ะค่ะ
ออนไลน์เต็มตัวแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้แพ็คใส่ถุงอย่างนี้นะ
ใช่ๆเราขายแบบกองพูนๆเลยนะคะก็ขายดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนยังไม่มีอาชีพอยากลองทำก็ทำดูได้เลยค่ะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะเอาไปขายทางออนไลน์นะหรือว่าเอาแบบไปไว้โพสต์รับออเดอร์นะคะให้คนมารับจากเราเนี่ยไปขายส่งอีกทีนึงนะเราอนุญาตเพื่อนเอารูปที่เราถ่ายไว้นะเอาไปใช้ได้ฟรีเลยเราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ
อือฮึ ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
แล้วตอนนี้นะคะทางเชฟแว่นนะก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะอย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะหมูปิ้งเตาถ่านหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม10อย่างคอร์สสลัดไฮโซคอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ล่าสุดก็คือคอร์สแซนด์วิชพารวยนะคะจริงๆเร็วๆนี้เรากำลังจะทำแบบเป็นคอร์สสอนทำพวกข้าวเหนียวหมูทอดหมูฝอยหมูหวานต่างๆแบบสอนแบบเจาะลึกอีกทีนึงด้วยเหมือนกันนะใครสนใจก็รอติดตามที่หน้าแฟนเพจของเชฟแว่นได้เลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำเมนูอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ